เล่นของเล่น เอาวันนี้แกงอะไร เอาทอดเข้าไปเร็วแกงอะไรวันนี้ เอาทำมอสรูมทำมอสรูมซุป เอามอสรูมซุป ใส่หลายอย่างจังเลยเอาใส่ใส่ที่แก๊สมอสรูมซุป ใส่เองเร็วๆหุงให้สุกเร็ว
ไม่พัน
เล่นม่วง สองขวบห้าเดือน
จะปะ
ค่ะทำไมทำให้สุกด้วย มอสรูมมาเห็ดเห็ดทำให้สุกมอสรูมมาเปิดอืม อืม อืม ที่ไรหุงข้าวมั่งหุงตำซุปมั่งโอ้ เก่งเลย อืมเก่ง
เอปี้ ที่อะไรเนี่ย
กินเนี่ยเหนียวเข้าปากดิ
ชื่ออะไร
อ่าซัมจูซุปจูซุป
เราแล้ว อ้ำอ้ำอ้ำ
เออมัมอ้ำเอ๋ช่วยยีนะช่วยยีอ้ำอ้ำ
เจ เจ
เล่นทุกวันเล่นนั่นเก็บกันนั่น
เอ
ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
เซ ดี
สุกแล้วเร็วสุกแล้วเอาเก็บใส่ใส่ถ้วย
สุดแล้วสุดแล้ว
อืม สุกแล้ว <laughs> พูดภาษาไทยสุกแล้ว
คนไทย
อืม
คนไทย
อืมนี่ฝาช่วย
คนไทย
อ่ากวนคายอ่ะปิด ปิดฝาของคนไงปิดฝาเอาเปิด อ่าทำซุปอีกแล้ว ยาวขึ้นมาเลยทำซุปทำดีๆอ่า เอาปิดฝาด้วย ปิดดีๆฝาปิดดีๆอ่าปิดแล้วก็เร็วเร็วเร็วทำซุป อืม อืม อ่าทำซุป เดี๋ยวแต่มันร้อนเนี่ยยังไม่สุกแต่มันหยุดก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นมาทำซุปอะไรซุปเห็ด <laughs> ทำซุปเห็ดเลยเดี๋ยวทุกคนทำซุปเห็ดดู เอาเขย่าเอาเขย่าด้วย อืม มีเขย่าด้วย เด็กสองขวบห้าเดือน <laughs> ไถ่เขาเนี่ยเมื่อก่อนก็ไถ่เขาคือเขา
คนหญิง
ตั้งแต่กี่เดือนนู่นเนี่ยตายตั้งแต่เล็กๆเดี๋ยวนี้สองขวบกว่า ไปอยู่กับอาม่าเป็นนานเป็นเดือนแล้วเนี่ยกลับมาอยู่เนี่ยคืออยู่ใหญ่ๆอยู่ใหญ่ๆอยู่บ้านใหญ่ๆอาม่าก้า
มาม่า
น้องทำอะไรทำซุปเหรอคะ
ชิตปะ
เออ ทำซุปอร่อยไหม
เมียวเมียวเมียว
ทำซุปอร่อยไหมคะ
เมียว
ไม่ยงของเล็กไง
กินกินชักฉันที่เอาเนี่ย
เออเออเจนเจนเจ๊ตรงสี่อ่ะเจนเจนก็ชื่อเฉียนเชน
พี่ยา
อ่าแคทรีน
จะเล่นจริงจริง
อืมแคทรีนเฉียนเจนอ่ะเขาเขาชื่อแคทรีนเฉียนเจน อ่าจำดีๆเลยหน่อยทำซุปอะไรอ่ะเอาทำซุปปลาใส่เห็ดสิ ทำเป็นไหมเอาใส่เห็ดแต่ใส่ปลาทำซุปปลาปิดหม้อปิดฝาหม้อด้วยรู้เรื่องภาษาไทย ปลาทำเห็ดก็รู้เรื่องกับภาษาไทยเอา ชิวๆมันแยบอีก เอาเร็วเปิดทำซุป ดูคลิปเด็กไม่ดูคลิปอะไรอะทุกคน
อ๋อ
ก็ก็เลี้ยงหลานก็ดูอะไรเลี้ยงหลานช่วย
ยาวยาว
ช่วยลูกสาวเลี้ยงหลาน คนนี้สองขวบสองขวบอ้ากับสองขวบอกนะอีกคนหนึ่ง ผู้ชายก็สี่เดือนนะ เอาทำซุปอีกแล้วไอ้จ้ะมีหม้อมีหม้อด้วยทำซุป หุงข้าวบอกทำซุปอ่ะนะแต่ กดถูกไหมล่ะนั่นน่ะ
春天春天
อ่า
ดี
อืม
ถ้า春天
อืม
เรียกคน
อืมอืมแต่ว่า อืม พี่ตุ้ยไม่เกียง
เออ
ไหนเต้นให้ยายดูหน่อย
No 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 no
เออ no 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 เอาเต้นให้ยายดูดิ
จะหังกู
ตึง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 จ้าจ้าป้าปึงเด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  เต้นดีดีเลย จ้าจึงจ้าจึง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 จ้าจึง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 เอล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 กาเอลกาเอลเอลเอลถึงกูเอลจ้าจึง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 จ้าจึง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 ตะเรงตะเรงตะเรงเตงตึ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 งตะเรงตะเรงตะเรงเตงตึง อ่าอย่าไปเหยียบแบบนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหมดเลย สองขวบป้า
กิน
ถ่ายคลิปเด็กอะทุกคน โอเคนะทุกคนไม่รู้ถ่ายอะไรถ่ายคลิปเด็กอยู่กับเด็กก็มีรถด้วยเนอะรถเขาดูอะ รถคอนโทรล โอเคทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนนะทุกคน สวัสดีทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ